โอ้โห จังโกนะครับ สมจิตเขียวเสียด วงเม็ดน้ำเงินโอ้โหเล่นไหมครับเพราะว่าเที่ยวที่ ด่านนี้เคยเล่นแล้วครับผม เขียวเครียด สถิติใหม่ เอาค้างเอาค้าง ได้อยู่ อุ้ยถาวรเลย ได้นะครับ รถผมครับ สวัสดีครับ